นี่ครับบรรยากาศการเดินทางครับ นำลูกกุ้งตัวสองบาท สู่พี่สู่น้องครับ เป็นกลุ่มชุมชนครับจับกลุ่มกัน มีผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยเพิ่นอยาก มีพี่มีน้องในหมู่บ้านอยากเลี้ยงกุ้งก้ามกรามเพื่อไว้กินในครอบครัวในชุมชนก็มีการจับกลุ่มกันครับ อ่า ว่าเอาหน่อยเอาหลายผู้ละร้อยสองร้อยห้าร้อยพันโตสามร้อยโตครับแต่ผู้ใหญ่บ้านชุมชนเพิ่นผ้าจับกลุ่มกันเพื่อจะได้ สั่งยอดจากทีมงาน อ่าลูกกุ้งตัวสองบาทในฟาร์มอนุบาลของเฮาครับนำส่ง เพื่อจะอยากลองเลี้ยงกันเบิ้งครับหรือเลี้ยงไว้กิน หรือเลี้ยงไว้ อ่าได้ บ่อเล็กบ่อน้อยบ่อใหญ่เพราะต้องการ อยากได้ความรู้จากทีมงานเฮาก็เลยมีการจับกลุ่มกันครับ เขามาสั่ง ลูกกุ้งตัวสองบาทเฮานำส่ง หอดให้หอดหน้าเพื่อต้องการคำแนะนำจากผู้ทางทีมผมกับมีประสบการณ์ในการเลี้ยงครับ เลี้ยงกันมากครับ หลายปีครับเกือบสามสิบปีครับ เพื่อจะได้นำความรู้หรือองค์ความรู้ที่ ไปสู่พี่สู่น้องที่อยากเลี้ยงลองเบิ้งทดสอบเบิ้งครับเอาครับ เดี๋ยวกลับไปเบิ้งครับหอดตอนปล่อยกันจังไหนแนะนำกันครับผม บรรยากาศมาปล่อยครับเป็นสองเจ้าเพิ่นจะแบ่งกันมาครับทีมงานเฮากับ เดินทางร่วมๆกันมาครับเพิ่นรวบรวมกันมาครับสวยๆ ปล่อยไปแนะนำกัน เออเอาลูกสวยๆลูกวันนี้จะได้ขายกุ้งนะเฮา เอาครับกุ้งยกขึ้นนักน้อยก็ได้อ้าย นะครับมาปล่อยเกษตรกรเพิ่น สวยๆ ปล่อยครับ ยกหันหน้ามาทางนี้เนี่ย ว่าเป็นยังดอกกุ้งแข็งแรงครับประการเตรียมกุ้งผมจะเน้นความแข็งแรงเป็นมือเกษตรกรทุกคนนี่ครับเป็นกุ้งเป็นก้อนครับเพิ่นกับมาหอดกันแบ่งกัน ครับเพื่อจะทางทีมงานเขาจะมาได้